มวลชนทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีทางสปอนเซอร์ทุกๆท่าน แล้วก็สวัสดีดร ก้องศักดิ์ครับ <laughs> ก็ สำหรับ race ที่ผ่านมาที่ญี่ปุ่นก็ เป็นในรอบที่นานมากครับ ตั้งแต่อินโดนีเซียที่เราได้ฟังเพลงชาติไทยก็ในปีที่แล้ว แล้วก็ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่ ผมได้ฟังเพลงชาติไทย แล้วก็ได้ร้องเพลงชาติไทยในประเทศญี่ปุ่น ครับ ผมดีใจมากๆครับที่วันนี้ผมได้กลับมายืนในโพเดียมอีกครั้ง ก็หลังจากนี้ก็ยังจะมี ทั้งหมดหก race ก็หนึ่งในนั้นก็จะมีสนามช้างบ้านเราในปลายเดือนตุลานี้ ก็อยากจะฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนแล้วก็ แฟนคลับทุกๆคนไปเป็นกำลังใจเชียร์ผมที่สนามช้างบุรีรัมย์กันเยอะๆผมก็จะทำอย่างเต็มที่ครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นรถ moto ทู ของผมที่จะใช้แข่งที่บุรีรัมย์ อันนี้ก็จะเป็น ดีไซน์ที่ผมคิดขึ้นมากับทาง Honda แล้วก็พี่แดงสติกเกอร์ พี่อาร์ตก็จะเป็นคนติดสติกเกอร์ให้ เป็นคนวางแบบให้ ก็เป็นลายที่ผมชอบมาก ที่ผมเลือกเป็นหนุมานเพราะว่า หนุมานเป็นองค์ที่ผมเคารพมาตั้งแต่เด็ก และผมชอบมากๆ ที่เห็นด้านล่างก็จะมีเป็นเมืองพัทยาเพื่อ อยากให้ชาวโลกได้เห็นว่า ในประเทศไทยของเรามีอะไรดีบ้าง แล้วก็ในเมืองพัทยาก็คือเมืองบ้านเกิดของผม อยากให้ชาวต่างชาติได้มาเห็นครับ